สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับข่าวประจำวันไทเกอร์ทีวีประจำวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ รวมถึงประชาชนที่มาติดต่อราชการ ได้ร่วมกันลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ที่บริเวณหน้าอาคารอำนวยการกลาง ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการได้แจ้งประสานให้นายอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง 25 อำเภอ รวมถึงผู้บริหารการปกครองส่วนท้องถิ่น และส่วนองค์กรรัฐวิสาหกิจได้ตั้งจุดลงนามถวายพระพร เพื่อให้เจ้าหน้าที่และประชาชนในพื้นที่ได้เข้าร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี ลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยพร้อมกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใช่ครับ พี่บุ๊กว่าไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะหาทาง
เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ที่สนามหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายนาวินสินทุสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมเป็นประธานในการเปิดงาน มหกรรมงานธงฟ้าราคาประหยัด กระตุ้นเศรษฐกิจระดับภาค เพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน รวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ภายในงานมีผู้ประกอบการนำสินค้ามาร่วมจำหน่ายทั้งสิ้น 300 คูหา ประกอบไปด้วยสินค้าอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นต่อการครองชีพ สินค้าเกษตรและอุตสาหกรรม ทั้งจากผู้ผลิตและผู้ประกอบการโดยตรง ทั้งส่วนกลางและส่วนจังหวัดใกล้เคียง โดยจำหน่ายในราคาต่ำกว่าตลาดทั่วไป 20-40% และยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ อาทิเช่น ไข่ไก่ถาดละ 70 บาท จากปกติแล้วราคา 100 บาท น้ำมันพืชขวดละ 28 บาท จากปกติ 42 บาท น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์กิโลกรัมละ 17 บาท จากปกติ 24 บาท มหกรรมงานธงฟ้าราคาประหยัด กระตุ้นเศรษฐกิจระดับภาค จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ สนามหน้าอาคารศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ แล้วมาพบกับข่าวไทเกอร์ทีวีเป็นประจำได้ใหม่ ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทางช่อง YouTube และติดตามข่าวย้อนหลังได้ทาง www.tigernews.tv สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หลายบทบาทเลยนะคะ ทั้งหยิบทอนตังเองค่ะท่านผู้ว่าคะ